สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Orapascript นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงของ How to นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ฟังเพลงจาก YouTube นะคะใน iPhone iPad โดยที่เราสามารถเล่นแอปอื่นได้ หรือเราสามารถปิดหน้าจอ YouTube ลงได้นะคะ ซึ่งคนที่ใช้ iPhone iPad จะรู้ดีว่าเราจะไม่สามารถเล่นเพลงใน YouTube ได้ โดยที่เล่นแอปอื่นไปด้วยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ Orapascript ก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการที่จะมา ทำให้เพื่อนๆทุกคนสามารถฟังเพลงใน YouTube แบบ playlist ตามที่เราต้องการนะคะ โดยที่เราสามารถเล่นแอปอื่นได้ แล้วก็ปิดหน้า YouTube ได้ด้วย หรือปิดพักหน้าจอก็ได้นะคะ ทำยังไงไปดูกันนะคะ เทคนิคง่ายๆตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่เราจะเข้าไปที่ Safari ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าไปที่ Safari แล้วนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์ URL ไปที่ www.youtube.com นะคะ แบบนี้นะคะ ให้พิมพ์เองแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กด go ค่ะ ในครั้งแรกนะคะ มันจะเข้าหน้าแอปของ YouTube นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เรากดปิดไปค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Safari ใหม่อีกรอบนะคะ แล้วก็พิมพ์อีกรอบค่ะ แล้วก็แบบเดิมอย่างนี้นะคะ กด go จากนั้นครั้งที่2เขาจะถามว่าเปิดหน้านี้ใน YouTube หรือไม่ ให้เรากดยกเลิกค่ะ เมื่อเรากดยกเลิกแล้วค่ะ อีกรอบนะคะ ให้เราพิมพ์ www.youtube.com นะคะ กดไปค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าเราสามารถเข้ามาใน YouTube ในเบราว์เซอร์ Safari ได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากฟังเพลงเราก็กดเข้าไปนะคะ เพลงก็จะเล่นในหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคะ เมื่อเพลงเริ่มเล่นนะคะ ให้เรากด ไปหน้าจอเริ่มต้นแบบนี้นะคะ เพลงก็จะดับไปใช่ไหมคะ แต่ให้เพื่อนๆลองสไลด์ตัวข้างล่างขึ้นเห็นไหมคะ จะมีแถบเพลงเล่นอยู่ ดังนั้นเพื่อนๆก็กดเพลงได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเล่นเพลงไปในขณะที่ทุกคนเข้าไปในแอปพลิเคชันอื่นได้นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ต้องการเล่นแบบ playlist นะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือก playlist ได้เลยนะคะ มันก็จะ play ตาม playlist แล้วเราก็จะสามารถกด เลื่อนซ้ายขวา ซ้ายขวาไปกลับได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ให้กด subscribe นะคะ หรือกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้และแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มีคำถามอะไรเม้นได้เลยจะตอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ